มาแล้วมีดปังตอแสนคมที่สหายอยากให้เจ้าพ่อรีวิวครับเจ้าพ่อก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
พอเจ้าพ่อได้ของมาก็แกะเลยสิครับรออะไรรออะไร แกะยังเบามือที่สุดครับ และนี่คือมีดปังตอญี่ปุ่นครับสหาย
หน้าตา
มีดเหมือนกับที่เขาโฆษณาเลยครับเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายครับใช้ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับเจ้าพ่อเตือนแล้วนะจะเห็นว่าปอกกันคมมีดมันไม่ค่อยแน่นครับสหายเห็นไหมเจ้าพ่อเขย่านิดเดียวก็หล่นแล้วเรามาเริ่มหั่นมะเขือเทศกับแครอทกันก่อนครับเจ้าพ่อเตรียมไว้แล้วเห็นไหมเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
มีด
อ้าวกระเด็นไปไกลเลยครับสหาย ถ้าไม่จับมะเขือเทศมันหั่นไม่ได้ครับคุณ มันไม่เหมือนในคลิปเลย แต่ถ้าเราจับมะเขือเทศไว้ครับ มันหั่นได้เลยครับ ทีนี้มาลองที่แครอทกันบ้างครับ แครอทเฉาะได้ครับสหาย แต่บางครั้งมันก็ได้แฉะไปเลยครับ แต่บางครั้งก็ต้องหั่นซ้ำครับ มันไม่ขาดในทีเดียว และนี่คือผลงานของแครอทครับ เป็นท่อนๆเลย ทั้งท่อนแครอทแล้วก็ท่อนของมะเขือเทศครับ ต่อไปเจ้าพ่อเตรียมไว้แล้วครับ เป็นขวดน้ำกับกล่องครับสหาย เราไปลองกันดูวะสำหรับขวดน้ำมันหั่นไม่ได้เลยครับ ทั้งหั่นทั้งเฉาะและเฉือนเฉือนเฉือนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เช่นกันครับสหาย แต่ถ้าเป็นกล่องนะ กล่องหั่นไม่ได้ครับ แต่เฉือนเฉือนเฉือนไปเรื่อยๆ มันทำได้ครับสหาย เอาเป็นว่ามันก็ใช้ได้ครับ ใช้อย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับสหาย อยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรก็บอกกันนะ ติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปของเจ้าพ่อด้วยครับ